สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็เอาเนื้อดินของลพบุรีมา ลพบุรีหูยานเป็นเนื้อดินนะครับ อันนี้เหมือนกับไม่ใช่ดินเผานะมันดินปั้นเฉยๆนะ แต่ก็สวยดีนะครับ เนียนละเอียดมากๆ เป็นลพบุรีนะครับลพบุรีหูยานเนื้อดินเผา นะฮะ ก็มีกันมาสี่ห้าองค์ จะมีคราบเขาเรียกลานะ จะมีคราบลาดำด้วย มีคราบกรุด้วย มีอะไรด้วยแล้วก็เก่าดีนะ เนื้อแต่ว่าเขา ก็ปัดปัดฝุ่นออกไปเยอะแล้ว แต่ก็ยังมีติดอยู่ นะฮะ ก็ยังมีติดพวกลาดำอยู่ นะครับ ทุกองค์จะมีลาดำ ไม่ใช่ลัก เพราะเพราะไม่น่าจะไม่น่าใช่ลักแต่เป็นลาดำ ที่เกาะตามองค์พระนะฮะ ก็มีกันมาให้ชมมันสี่ห้าองค์นี่แหละครับผมลพบุรีหูยาน เนื้อดินก็เรียกเนื้อดินเผาเนาะ ถ้าดินไม่เผาก็คงจะละลายหมดอะไม่เหลือ มาถึงปัจจุบันนี้ แต่อันนี้ผมก็ว่าเขา มันอยู่ได้นานเพราะว่าเป็นดินเผา มันก็เหมือนกับเบื้องหลังคาโบสถ์นั่นแหละอย่างที่ผมเคยบอกไว้ นะฮะ เนื้อสวยละเอียด เนื้อดินแถวลพบุรีจะละเอียดมากๆละเอียดแล้วก็นุ่มนะฮะบางทีแล้วก็นี่อาหาร ได้ยากของเขาดินก็จะละเอียดจริงๆนะครับแล้วก็สวยมากๆลองดูครับผมลองไปเปิด ชมกันดูแล้วก็ลองพิจารณาดูเดี๋ยวถ่ายรูปไปชัดๆนะครับว่าถ้าชอบก็ลองพิจารณากันดูว่าชอบไหม ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามาหรือเข้าไปใน Shopee ก็ได้ หรือในเว็บไซต์ก็ได้นะฮะ จะไปดูกัน ไม่ซื้อไม่หาก็ไม่เป็นไรหรอกไปดูเถอะเพราะว่าจะได้ศึกษาด้วยอะไรด้วย ช่วยกันดูนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้เอาออกมาได้ อันนี้น่าจะเป็นชุดที่สองมั้งที่ผมออกมาของลพบุรีเนื้อดินเนี่ยแต่ว่าเนื้อเนื้อ เนื้อชินน่าจะหมดไปแล้วเนื้อชินให้ก็หมดละไม่เหลือละเนื้อชินตะกั่วเนื้ออะไรพวกเนี้ย ก็ไปหมดละ เหลือแต่เนื้อดิน อันนี้ที่ยังยังยังเก็บไว้อยู่นะครับอีกสี่น่าจะมีอีกสัก ไม่น่าจะเกินสิบองค์ที่เหลืออยู่ นะครับก็จะหมดละนะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยครับผมท่านผู้ชม เอฟ ซี และผู้ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ